สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาบอกข้อมูลดีๆเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ เพิ่มหน่วยความจำนะครับ อ่า เพิ่มพื้นที่ หรือเพิ่มหน่วยหน่วยความจำนะครับ ไม่รู้ใครทำอะไรนะครับ เสียงดังจัง เรามาเพิ่มหน่วยความจำในตัวเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ ระบบของ Android เนาะครับ อ่า ลองดูครับ ตามมาดูครับเพื่อนๆว่าวิธีการเพิ่มหน่วยความจำ เราเพิ่มได้แบบไหนบ้าง อ่า จากแหล่งง่ายๆครับเพื่อนๆ อ่า วิธีแรกนะครับ ผมก็จะมาบอกเพิ่มหน่วยความจำ อ่า วิธีการ เข้าไปดูใน Play Store ตัวแรกนะครับ อ่า ตัวแรกเราเข้าไปดูใน Play Store นะครับ นะครับ อ่า เราเข้าไปใน Play Store อ่า กดไปที่รูป โปรไฟล์ของเรานะครับ รูปตัวนี้นะ อ่า เห็นไหมครับ รูป รูปคนน่ะ เห็นไหมวงกลมอ่ะ กดไปเลยครับ อ่า กดไป อ่า มันจะมาหน้านี้นะครับ มานี้ พอมาหน้านี้ปุ๊บ เพื่อนๆไป ที่คำว่า จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ เห็นไหมครับ จัดการแอปและอุปกรณ์ อ่า ข้างบนสุดเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ จัดการแอปและอุปกรณ์ เดี๋ยวนะครับ มันจะ ไม่สว่าง เพื่อนๆจะมองไม่เห็นกัน อ่า พอไปถึงจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวนะ เสียงเยอะจัง อ่า เพื่อนๆไปที่คำว่าจัดการนะครับ ข้างบนสุดนะ เห็นไหม ข้างบนสุด เพื่อนๆไปที่คำว่าจัดการ ให้กดไปที่คำว่าจัดการเลยนะครับ กดไปที่คำว่าจัดการ กดไปที่คำว่าจัดการ และทีนี้เพื่อนๆเข้าไป อีกจุดสามจุดนี้นะครับ จุดสามจุดนี้ ปึ๊บ เพื่อนๆไป หาคำว่า ใช้น้อยที่สุดนะครับ กดไปที่ปุ่มคำว่าใช้น้อยที่สุดนะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงแอปให้เราว่าแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้เลยให้อยู่ข้างบนนะครับ อ่า เห็นไหม แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้เลยให้อยู่ข้างบน อ่า ส่วนแอปไหนที่เราใช้เรื่อยๆเราก็ลงมาข้างล่าง อ่า ทีนี้ ไอแอปที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ให้เราจัดการเลยนะครับ ก็คือ เราจะจัดการอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็คือไม่แนะนำไอ้คลิปที่ผมสอนว่าวิธีการ ถอนการติดตั้งแอปนะหรือลบแอปนะ มันมีอยู่นะครับ เพื่อนๆไปหาดูอ่า ก็คือเพื่อนๆเอามือถืออีกเครื่องหนึ่ง หรือไม่ก็จดไว้ก็ได้ หรือเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายรูปไว้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะจัดการแอปตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เลย จัดการออกไปปุ๊บ แล้วพื้นที่ตรงเนี้ย พื้นที่ที่เราลบไอตัวที่เราไม่ได้ใช้เลยนี่ออกไปอ่ะ มันก็จะเป็นพื้นที่ที่อย่างมหาศาลเลยครับ ที่จะทำให้มือถือเราอ่ะเล่นง่ายสะดวก ง่ายมากๆไอเล่นลื่นขึ้นล่ะครับ การที่เก็บแอปพวกนี้ไว้โดยไม่ได้ใช้งานมันมันไม่ได้เป็นผลดีนะครับ มันมีแต่ผลเสียนะ เพราะว่า อาจจะทำให้มือถือเราอะรวนเล่นยาก เล่นอืดเล่นช้าหลายอย่างนะครับที่จะตามมา เพราะฉะนั้นเวลาใช้เราค่อยโดดมาก็ได้ครับ ช่วงนี้เราลบมันออกไปก่อนเนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้มัน ก็วิธีแรกคือวิธีนี้การเพิ่มหน่วยความจำ ก็ พอวิธีนี้เสร็จปุ๊บก็ลบ อันวิธีนี้เข้าใจนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นการถอนการติดตั้งแอปไหนที่ไม่ได้ใช้เนาะ เราเลือกดูว่าแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ถอนการติดตั้งออกไป พอวิธีนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ออกไป ไปดูวิธีที่สองครับไปดูวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือ ส่วนใหญ่คนเราอะเล่นไลน์กัน เป็นวิธีที่สองเล่นไลน์กันเล่นไลน์กันเข้าไปที่ไลน์ครับ เล่นไลน์กันแล้วทีเนี้ย เพื่อนๆไม่ค่อยได้ลบ ไม่ค่อยได้ลบห้องแชท มันก็เลยเกิดเป็นพวกขยะ ติดอยู่ในห้องแชท พอขยะติดอยู่ในห้องแชทปุ๊บทีเนี้ยปัญหาหลักๆก็คือ ทำให้มือถือเราหนักแล้วก็เล่นช้าเล่นอืดเล่นอะไรทั่วๆไปนะครับ เพราะนั้นผมวิธีนี้ผมก็จะบอกวิธีการล้าง ล้างล้างห้องแชทของ ไลน์ นะ เราเข้าไปที่ ไลน์ นะครับเราเข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่ ไลน์ เลยแล้วก็กดไปฟันเฟืองนี่ครับกดฟันเฟืองนี้ไป กดรูปฟันเฟืองไปแล้วก็เลื่อนให้สุดเลย เลื่อนไปให้สุด เลื่อนไปอ๋อเนี่ยเลื่อนไปหาคำว่าแชทนะครับ เลื่อนไปหาคำว่าแชทนะ เนี่ยห้องแชท ในห้องแชทนะครับเลื่อนไปหาคำว่าแชท กดเข้าไปครับกดเข้าไป อ่าพอกดเข้ามาแล้วนะครับเลื่อนไปให้สุด เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นให้สุดอ่า เพื่อนๆเห็นคำว่าลบข้อมูลไหมครับ ลบข้อมูลตัวนี้อ่า เพื่อนๆลบข้อมูลตัวนี้เลยนะครับมันเป็นลบห้องแชทนะครับ ก็คือถ้าถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรดีๆสำคัญก็สำรองไว้ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่มีข้อมูลอะไรสำคัญก็ ลบมันออกไปซะครับมันหนักมือถือเราเนาะ อ่าลบออกไปเลยนะครับอ่าลบไปเลยเนี่ยครับลบข้อมูลทั้งหมดอ่า เห็นไหมครับตัวนี้ข้อมูลมันอ่า ข้อมูลห้องแคทด้วยนะครับอ่า ลบออกไปอ่าเห็นไหมครับ อ่าผมลบห้องแชทละอ่าผมลบห้องแชท ก็ ลบตรงที่ ล้างแคทนะครับ อ่าลบห้องลบตรงล้างแคท แล้วข้อมูลก็จะ ลื่นไหลขึ้นนะครับอ่า ก็คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ถ้าเสร็จแล้วก็กดออกไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมากครับ